ควรทำทำบนยามเมื่อฝันพลางพลา ที่จริงข่าวนึกถึงผู้ครอง
เป็นความชอบนะความชอบส่วน บุคคลนะที่บ้านไทรงามตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะนำไปขึ้น YouTube นะฮะ เปิดช่องชีวิตใหม่สร้างได้นะน้องนะ พิมพ์คำว่าชีวิตใหม่สร้างได้ นะ อันนี้เขาชื่ออะไรเนี่ยป้าอะไรเนี่ย
ป้าแจ๋วครับ
ป้าแจ๋วเหรอ ป้าแจ๋วไทรงามนะฮะพิมพ์คำว่าแจ๋วไทรงามนะฮะ แจ๋วไทรงาม
ตามความหนาวข้างใน ดังเหมือนมีเธอคู่ หรือไทย คงจะไม่ มา อยากอยากเข้าสู่เหตุไม่รู้ฝันความ ตกกระนำเกียจนเปียกตอน หนาวหัวใจ แต่ ตอนนั้น เจ้า ทอดถอนกุลา
สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลย ถ่ายทำโดยนี่ชื่อน้องอะไรเนี่ย
ของเป้ครับ
เต้งเหรอ
เต้เต้
เต้นะเต้เรียนอยู่ที่ไหน
มวกเหล็กวิทยาครับ
มอะไร
ว่าขึ้นมาสองปีนี้ครับ
สองทับอะไร
ยังไม่รู้ห้องครับ
อ๋อนะเต้นะชื่อจริงอะไร
วัชรบดีครับ
เหรอ วัชระอืม คนที่หลานชายก็เรียนอยู่นะครับ โอ้โห นี่ครับภาพ โอ้เบอร์โทรศัพท์มาขอเพลงนี่เบอร์อะไรครับ
อ๋อ
ศูนย์สามหกอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำไม่ได้ซะแล้ว
นะ